ไม่รู้อ่ะแม่ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกไลฟ์สดไม่ต้องถามแม่เลยต้องถามแนทเพราะแม่แนทจะติดต่อใครยังไงแม่ไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ อืม ใช่ค่ะเราก็อยู่ตามภาษาครอบครัวเล็กๆของเรา ดีที่สุด ให้สมกับที่คนดูรักเราเราก็ทำให้ดีที่สุดอะค่ะ
โอนละหนึ่ง
สโลแกนสั้นๆใช่ รอที่สระบุรีค่ะค่ะเจอกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านที่มาจองคิวปีหน้าหลายเจ้าแล้วขอบคุณมากนะคะ ปีหมายถึงปี68ช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาอะไรเงี้ยขอบคุณมากนะคะ ค่ะน้องนุ่นเป็นเด็กดีอยู่แล้วตามธรรมชาติอะตัวตนเขาเป็นเด็กดีเป็นเด็กตลก น่ารักดีอะค่ะขำๆดี ใช่ฝนตกหนักมากค่ะ ตกแบบออกจากบ้านไม่ได้ค่ะ โอ้ยไม่สวยแล้วแม่ โอ้ยขอบคุณค่ะ จ้าขอบคุณที่รักกันจ้า แม่ก็ปลื้มใจนะว่า อย่างน้อยยังมีคน ทั่วๆไปกลุ่มใหญ่ๆอย่างรักบ้านเราถึงว่าเราจะเป็นลิเกคณะเล็กๆครอบครัวเล็กๆนะคะ ท่านผู้ชมก็ยังให้การตอบรับเราไม่ว่าจะเป็นครอบครัวแม่ครอบครัวคุณพ่อสอนรักและพ่อสอนรักเนี่ยเป็นคนดีมากนะคะเมื่อวันนั้นที่สู่อ้อมกอดอะ เมื่อวันที่5แม่นั่งคุยกับพ่อสอนรักเป็นชั่วโมงเลยนะ เรามีความรู้สึกว่าผูกพันนะเขาอะเขาคุยดี จะจริงใจมากอะคุณพ่อสอนรักอะเขาเป็นคนสมถะมากนะคะ เป็นคนง่ายๆเป็นคนพูดจาดีมากค่ะคุณพ่อสอนรักเนี่ย เขาเป็นคนดีมากนะคะคนดีคนหนึ่งเลย เอาอีกแหละ มันเตือนอะไรอะคะ แม่ทำผิดอะไรโดนเตือนอีกแหละ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะใช่อ่ะบ้านแม่เรามองว่าเราไม่ซับซ้อนนะคะ ใช่เสียงคน เราก็หากินกันไปนะคะ หากินกันไปมีหน้าที่ก็ทำกันไป ไม่ต้องอะไรมากมายทำงานวันนั้นให้ดีและให้จบ เนี่ยเราไม่คิดอย่างเงี้ยค่ะ คือตั้งเป้าแล้วพรุ่งนี้ไปนี่ปลืนไปนั่นปเรื่องไปนี่เล่นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย ใช่คุณพ่อสอนรักเป็นคนดีมากโอ้ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ ฝนตกค่ะ โอ้ป้านีแกงใต้ให้ดอกกุหลาบเยอะแยะเลยขอบคุณค่ะ อ๋อมันแจ้งเตือนว่าเสียงฝนแล้วเราจะทำไงเอ่ย แปลกนะ เบาเสียงหน่อย โอ้ยให้ดอกกุหลาบเยอะแยะเลย สวัสดีค่ะไม่เจอกันเลยนะคะคุณพี่ <laughs> คุณแม่สบายดีไหมคะ โอ้ยให้ดอกกุหลาบเยอะเลยอ่ะ โอ้ยขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าโอ้โห ดอกกุหลาบ100 กระดอกแล้วว้ายตายแล้วอะไรขนาดนี้เนี่ยขอบคุณค่ะ โอ้